สวัสดีครับ หากคุณผู้ชมไม่รู้จะไปเที่ยวที่ไหน วันนี้เราขอแนะนำสถานที่ถ่ายรูปสำหรับสายแชะ สายโซเชียลอยากออกไปเที่ยวห้ามพลาดกับย่านบางลำพู หากขับรถผ่านหรือเดินเล่นแถวบริเวณถนนพระอาทิตย์ เราจะเห็นโบราณสถานขนาดใหญ่สีขาว ตั้งตระหง่านโดดเด่นอยู่มุมถนน ภายในบริเวณสวนสันติชัยปราการ ที่มีชื่อว่าป้อมพระสุเมรุ ก่อนอื่นเลย เราจะพามาทำความรู้จักกับป้อมพระสุเมรุ ป้อมพระสุเมรุเป็นหนึ่งในสิบสี่ป้อมที่สร้างในสมัยรัชกาลที่หนึ่ง ตั้งแต่ปีพ.ศ. สองพันสามร้อยยี่สิบห้า พร้อมกับการสร้างกำแพงพระนครในสมัยนั้น ชื่อของป้อมพระสุเมรุมาจากชื่อของยอดเขาพระสุเมรุ ตามคติในศาสนาพราหมณ์และศาสนาพุทธ คือภูเขาที่เป็นศูนย์กลางของจักรวาล ป้อมพระสุเมรุเป็นป้อมที่มีขนาดใหญ่ตั้งอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยา ใช้ป้องกันข้าศึกทางน้ำ เมื่อเวลาผ่านไปป้อมทั้งสิบสี่ก็ถูกลดบทบาทความสำคัญลง และเสื่อมสภาพตามกาลเวลา ทำให้ปัจจุบันเหลือเพียงสองป้อมเท่านั้น คือป้อมพระสุเมรุและป้อมมหากาฬ ใกล้ๆกันภายในสวนสันติชัยปราการ มีพระที่นั่งสันติชัยปราการที่ครั้งหนึ่งเคยถูกใช้ในพิธีทางชลมารค เป็นพระที่นั่งที่มีสถาปัตยกรรมแบบไทยที่โดดเด่นในด้านแกะสลักไม้และหน้าบัน ในอดีตที่นี่เคยมีต้นลำพูต้นสุดท้ายยืนต้นอยู่ ก่อนที่จะตายไปในอุทกภัยครั้งใหญ่เมื่อปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ปัจจุบันมีการปลูกทดแทนขึ้นมาใหม่แล้ว อันเป็นต้นกำเนิดและที่มาของชื่อย่านบางลำพูแห่งนี้ นอกจากนี้ภายในสวนยังสามารถมองเห็นวิวแม่น้ำเจ้าพระยาและสะพานพระรามแปดได้อย่างชัดเจน ซึ่งเป็นจุดที่เหมาะแก่การถ่ายรูปอีกจุดหนึ่ง และด้วยบรรยากาศภายในสวนที่ร่มรื่น มีสนามให้นั่งเล่น ผู้คนจึงนิยมมาออกกำลังกายและนั่งพักผ่อนกัน หากใครมาป้อมพระสุเมรุและสวนสันติชัยปราการแล้ว ยังไม่รู้จะไปถ่ายรูปมุมไหน เราจะมาแนะนำมุมถ่ายรูปสุดอาร์ตสุดชิคถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย การเดินทางก็แสนสะดวกสบาย สามารถนั่งเรือด่วนเจ้าพระยามาขึ้นที่ท่าพระอาทิตย์ ซึ่งอยู่ติดกับสวนได้เลยครับ หากเป็นรถโดยสารประจำทาง ก็มีทั้งสาย สาม สาย หก สาย สามสิบสอง สาย สามสิบสาม สาย ห้าสิบสาม สาย แปดสิบสอง ก็สามารถนั่งมาลงที่ป้ายท่าพระอาทิตย์ได้เช่นเดียวกันครับ สุดท้ายนี้ หากเพื่อนๆไม่รู้ว่าจะไปเที่ยวที่ไหน ป้อมพระสุเมรุและสวนสันติชัยปราการ ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่น่าสนใจ อย่าลืมมาเที่ยวกันนะครับ